ใช
หนูพูดเก่ง่ใช่ไหมลูกใส่ถ่านด้วยไขลาน <laughs>
เงี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมความน่ารักเขาอยู่ที่แผงคอครับเป็นเกล็ดเหมือนสร้อย
ค่ะ อ่า
รัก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 อย่างนี้ก็ตระกูลอเมซอนครับผม
ค่ะ
เป็น orange wing ครับ สำหรับอเมซอน starter เลย
ค่ะ
อันนี้ครับ blue front Amazon blue front ครับผม
ค่ะ
น่ารักเริ่มพูดแล้วนะฮะวันนี้เริ่มพูดแล้วนี่เป็นกระตั้วครับกาล่าน่ารักครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวก pied ครับ pied fallow ใช่มีหลายสีในไทยเรียกว่าเกล็ดมังกร
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดตามชื่อเขาก็เป็น Eastern นะครับ Eastern Rosella Lubino
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Hub and Friends Forpus ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ white belly kite ครับผม
ค่ะ
ลูกป้อน ก็40กว่าวันครับเกือบ50วัน
นิ่งเลยนะเราอ่ะ <laughs> ค่ะโอ้ค่ะ
น่ารัก น่ารัก หน้าเขาแล้วครับตอนนี้
ราคาเท่าไหร่
ราคาก็เบาลงเยอะครับ
อ๋อราคาลง
ถ้าไซส์นี้ก็อยู่ 20,000
ค่ะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ออกเยอะไหม
ออกเยอะครับออกเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีเข้ามาอีกฮะ ราคาช่วงนี้รีบเข้ามาครับจับต้องได้
ค่ะ
อย่างตัวนี้ครับ เป็นลูกป้อนมอง
ค่ะ
นะครับนก20กว่าวัน ใช่สีที่ฮิตฮอตก็นี่เลยครับลูติโน่
ค่ะ
นะครับตัวนี้เป็น green crossover ครับผม
โอ้
ใช่อย่างตัวนี้ครับ blue
ค่ะ
opaline นะครับส่วนตัวนี้สีพิเศษหน่อยครับเป็น aqua cobalt opaline
ค่ะ
นะฮะส่วนโซนนี้นะครับก็เป็น blue pallid blue pallid นะครับแล้วก็
สามตัว
blue crossover ใช่
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
สนใจสีไหนก็เดี๋ยว ทักเข้ามาถามได้
ค่ะ ถ้าไซส์นี้เราส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะพี่แบม
ถ้าใกล้ๆ3ชั่วโมงถึงส่งได้ครับแต่ถ้าระยะทางแบบ turn รอบไปแล้วเกิน6ชั่วโมงเดี๋ยวเราเลี้ยงก่อนให้โตกว่านี้ปุ๊บเรารู้ว่าปลอดภัยเราส่งได้
ไกล อ่า ค่ะ
ใช่ครับเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักด้วย
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะพี่แบม
ถ้าซีรีส์นี้ครับเป็นสีสูงแล้วก็เริ่มต้นที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
15,000
ค่ะเริ่มต้นที่15,000 นะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแต่ละสีก็ทักมาถามได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปไวครับไปไวมาก
ช่วงนี้ถือว่าเขายังออกเยอะไหมพี่แบมมีเยอะไหม
เริ่มทยอยออกครับ
เริ่มทยอยออก
ทยอยออกประมาณเนี้ยฮะ 7-8 ตัว10กว่าตัวแต่มาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับหมด
ค่ะ ค่ะ
เขาน่ารักนะ น่ารักครับไข่ลานเนี่ยอย่างเงี้ยไข่ลานไหนแล้ว
อ้าว ค่ะไข่ลาน สอนพูดเก่งนะคะ
พวกนี้พูดเก่งครับพูดเก่ง
ค่ะ สอนกันตั้งแต่เล็กๆนะหนูพูดเก่ง่ใช่ไหมลูกใส่ถ่านด้วยไข่ลาน <laughs>
ใช เงี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมเอ๊ะหลาหลาหลา
<laughs>
เอเนเก้าครับผม
ค่ะ
อันนี้ผู้กับเมีย ใช่ เป็นนกที่ นิ่งๆ
ค่ะ
พูดได้ วัยนี้กำลังสอนเลยครับ
กำลังฝึกเหรอลูกฮะ
ใช่กำลังฝึกนะ4 มื้อ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบม
6,500ครับ
ค่ะ
ชอบมาต่อรองกันได้
ค่ะวันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อย่างตัวนี้ครับ rock conure ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เชื่องนะครับเล่นได้เลย
อ๋อเชื่อง
เชื่องแล้ว
ค่ะ
เล่นได้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่คะพี่แบมวันนี้
6,000ครับผม
ค่ะ
เป็นนกที่น่าเลี้ยงเหมือนกันครับน่ารัก
ค่ะ
เล่นกับเราได้ตลอด ติดคน
ติดคน
อยากจะขย้อนให้เราเห็นนะ
ค่ะเอาจะเล่นใช่ไหมลูกคะ
อยากขย้อนให้เราใช่แสดงความรักอะไรย้อนดิ ดีจิ๊ ดีจิ๊
<laughs>
ความน่ารักเขาอยู่ที่แผงคอครับเป็นเก็บเหมือนสร้อย
ค่ะ อ่า
รัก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 
<laughs> อืม
ของเล่น อย่างนี้ก็ตระกูลอเมซอนครับผม
ค่ะ
เป็น orange wing ครับ สำหรับอเมซอน starter เลย
ค่ะ
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อันนี้ก็40กว่าวันครับ
ค่ะ
ใช
อ่า
่
ราคาเท่าไหร่อะพี่แบม
18,000ครับ
18,000 นะ
ใช่ 18,000
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศกันนะคะ
เช็คแล้วครับเพศเมีย
เพศเมีย
ใช่เพศเมีย
ค่ะ
เดี๋ยวมีเข้ามาอีกฮะอีก 4-5 ตัว
เอามีเข้ามานะคะ
ครับ
ค่ะ
Starter นี่คือจะเริ่มเล่นจากราคานี้
เริ่ม
ใช่ครับราคาเขาเบาสุดแล้วครับของ Amazon ก็อยู่
ค่ะ
18,000
ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นนกพูดเก่งอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม
ค่ะ
ฮันมาคอ
ค่ะ
ใช่ วัยนี้กำลังฝึกเลยครับ
หันนี้ก็ถือว่าพูดเก่งเลยนะพี่
ป้อนอยู่3 มื้อพูดเก่งครับเป็นนกที่พูดเก่ง
ค่ะ
เป็นนกที่พูดเก่งเลย
ค่ะ อันนี้นี่เริ่มฝึกอะไรบ้างหรือยังคะพี่แบม
อันนี้ยังฮะเดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วครับเขาโหเริ่มคุมแล้วเดี๋ยวเราก็จะฝึกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไซส์นี้ก็กำลังฝึกได้นะคะ
ใช่
โตอีกนิดนึง
ระยะเขาเรียกว่าระยะปลอดภัยครับส่งได้ทั่วประเทศแล้วไซส์นี้
ค่ะ ค่ะ แล้วในเรื่องของราคาล่ะคะ
ราคาตอนนี้ก็อยู่หมื่นฮันไซส์นี้ก็อยู่ 17,000ครับผม
ค่ะ ช่วงนี้มีเข้ามาเยอะไหมคะหัน
ฮันมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อันนี้มองนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คือไซส์ที่ ลดมื้อแล้วครับเหลือ2มื้อ
สองมื้อ
ใช่แก๊ง2 มื้อ
ค่ะ เริ่มแคะเองอะไรเองได้บ้างแล้ว
ใช่ครับแค่เก่งแล้วครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่บ้างอะพี่แบมเนี่ย
ตอนนี้ 16,000ครับตัวละ 16,000
16,000
ใช่
ค่ะ
ราคาขยับขึ้นครับ
ค่ะ เพราะอะไรขยับราคาขยับขึ้น
ความต้องการสูงด้วยครับแล้วก็ผลผลิตออกน้อยใช่ผลออกน้อยครับ
อ๋อนกก็อาจจะมีน้อย ค่ะ
ทั้งสองสีแล้วครับพี่
สี green opaline ครับ 16,000 dark green ก็
ค่ะ
12,000
อันนี้เข้าหาอย่างเดียวเลย
นี่เลยเป็นคู่ครับ
ค่ะ
อันนี้ครับ Blue Front Amazon Blue Front ครับผม
ค่ะ
น่ารักเริ่มพูดแล้วนะฮะวันนี้เริ่มพูดแล้ว
ค่ะ อายุเท่าไหร่พี่แบมถ้าไซส์เนี้ย
ไซส์นี้3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ3 เดือนตัวใหญ่นะ
ใช่3 เดือนแล้วตัวใหญ่ฮะ
ค่ะ
ยังป้อนกินเก่งอยู่อ้อนกินเก่งอยู่
พี่แบม เช็คเพศหรือยัง
เช็คเลยครับอันนี้ผู้เมีย
คู่เมียเลย
ใช่
ค่ะ ตัวผู้จะใหญ่กว่าไหมพี่แบม
ใช่ครับผู้ใหญ่กว่า
ค่ะ อันนี้แยกไหมคะ หรือว่าต้องรับเป็นคู่
คู่ครับ
คู่ละเท่าไหร่นะคะ
140,000ครับ
140,000
ใช่
ค่ะ เขายังเชื่องอยู่นะ
พูดแล้วฮะอยู่บ้านนี่เริ่มโวยวายแล้วครับ
<laughs> เริ่มพูด
ป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวป๊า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 ยัง ป๊าป๊ายังครับลูกป๊าป๊าจ๋ายัง อย่างกรงนี้ครับก็เป็นตระกูล green cheek ครับผม
ค่ะ
green cheek ครับเป็นสี blue blue yellow side นะครับเนี่ย blue yellow side เนี่ย blue yellow side เนี่ย blue yellow side หมดเลย
ค่ะ
ก็อยู่4มื้อครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ red sun cheek blue yellow side
บูดราคาเท่าไหร่พี่แบม
blue ตอนนี้ไซส์นี้ครับก็อยู่ 5,500
5,500
ใช่ 5,500 ครับ
ค่ะ ได้ sun cheek แล้วค่ะ
red sun cheek อยู่ตัวละ 12,000 ครับ
ค่ะ โอ้ย หนูว่าไงคะ
อันนี้ crimson ครับอันนี้ crimson
crimson ค่ะ
crimson แดงแต่เด็กเลยครับใช่
อ่า
อย่างตัวนี้ก็ 3,500 ครับ
ค่ะ ขอกิน ขอกินเหรอลูกฮะ
อย่างตัวนี้ครับตัวเก่งครับ
ค่ะ
เชื่องแล้ว ชื่อน้องซีซ่าครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนเนี้ย
7 เดือนครับ
ค่ะ 7 เดือนนี้เริ่มฝึกพูดหรือยังพี่แบม
เขาพูดแล้วครับเขาพูดแล้วใช่คอแบ็กได้แล้วพูดแล้ว
เอาพูดแล้ว ค่ะ อ๋อเก่งแล้ว
อ้อนหมดแล้ว ใช่เก่งแล้ว
ค่ะ
เพราะอยู่บ้านเราปล่อยครับอยู่ที่บ้านปุ๊บเนี่ยไม่ได้มาร้านเนี่ยเราปล่อย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่พี่แบมอย่างเงี้ย
30,000ครับ
30,000 นะ
ใช่
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องฝึกนะครับอันนี้เอาไปเล่นได้เลย
ค่ะ
ปรับการเข้าใหม่กับผู้ปกครองใหม่เท่านั้นเอง
ค่ะ แล้ววันนี้เขานิ่งนะเนี่ย
เขานิ่งฮะไม่โวยวาย
<laughs> โอ้วันนี้นิ่งนะลูกคะ
อันนี้เป็นกระตั้วครับกาล่าน่ารักครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ยังเล่นได้อยู่ครับ ก็เล่นได้เนี่ย
ค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วพี่แบม
2 ปีกับ3 ปีครับ
อ๋อ นกโตแล้วนะ
ใช่แต่ก็เล่นได้ครับประ
ค่ะ กี่ปีเขาถึงจะพร้อมทำพี่แบม
มาณ 4-5 ปีครับ
ค่ะ
ใช่บางตัวพร้อมๆก็4 ปีบางตัว
อ่า
ล้าหน่อยก็5 ปีครับ
ค่ะ อันนี้เช็คเพศกันหรือยังคะพี่
เช็คเพศแล้วครับ
ค่ะ เพศผู้ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าคู่ครับถ้ารับคู่คิดอยู่ 95,000
ค่ะ
แต่ถ้าแยกครับตัวละ 55,000เราเช็คเพศมาแล้ว
ค่ะ มีเยอะไหมคะถ้ากาล่า
3 คู่ครับตอนนี้เหลือ 3 คู่ใช่
มี 3 คู่ ค่ะ
เหมือนเลือกดูได้ครับ คู่เมีย ใช่อันนี้เซเนกัลครับใช้ขนคุมแล้ว
ค่ะ โอ้โหเล่นน้ำมา
ก็ป้อนเหลือ 2 มื้อแล้วครับ
ค่ะ
เพศเมีย
ค่ะ
เล่นน้ำครับรอเล่นน้ำ
ค่ะ <laughs>
เป็นนกที่ยืนได้ทั้งวันนะครับ
ค่ะ
สอนพูดได้
เล่นน้ำซะเปียกเลย
ใช่
ราคาเท่าไหร่พี่แบมถ้าตัวนี้
6,500ครับผม
ค่ะ
ไม่ว่าจะไซส์ลูกป้อนหรือขนคุมครับที่ร้านผมขายราคา
ค่ะ
rate เดียวกัน
ค่ะเพศผู้เพศเมีย
ก็ราคาเดียวกันครับใช่
ค่ะ
ถ้ารับคู่ก็ลดได้ อย่างไซส์นี้ก็เป็นนกป้อนอยู่นะครับแต่ว่าเราขึ้นกรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ป้อนอยู่สองมื้อแล้วครับเป็น forpus หลายสี
ค่ะ
มี dilute มี heavy pied ครับมี fallow het
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่แบม
ในกรงนี้เริ่มต้นที่ blue ครับก็อยู่500
ค่ะ
ใช่ครับ ตามสีเลย
ค่ะ forpus ร้านพี่แบมก็มีเยอะนะลูกป้อนก็มีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเริ่มต้นก็คือราคาที่เท่าไหร่นะพี่แบม
500 บาทครับผมสตาร์ทที่ 500ใช่ครับ
500 นะ ค่ะอยากได้สีไหนนะคะลูกป้อนนกโตก็ลองติดต่อสอบถามมาได้
อย่างกรงนี้ก็เป็นพวก pied ครับ pied fallow ใช่มีหลายสีครับ
ค่ะ หลายสีเลย
ใช่เป็นพวก pied fallow ครับ
ค่ะ
pied fallow dark green pied fallow โคเทอร์อะไรพวกนี้ครับมีหลายสี
อายุเท่าไหร่พี่แบมถ้า
ไซส์นี้พร้อมทำแล้วครับปีหนึ่ง
พร้อมทำนะ
ใช่
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
forpus นี้ต้องเข้ามาดูเลยฮะเยอะมาก
ค่ะเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากครับผม
ค่ะ
เหมือนกันครับแต่เราจะแยกกรงไว้ครับกรงเพศเมียกรงเพศผู้
อ่า
เป็นเพศผู้ครับ
ค่ะ โตพร้อมทำเหมือนกัน
ใช่ครับส่วนใหญ่ขึ้นกรงจะเป็นตัวพร้อมทานส่วนใหญ่เลย
ค่ะ อันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะพี่แบม
อย่างกรงนี้เริ่มต้นที่อยู่800ครับ
ค่ะ800นะ
อย่างกรงนี้เป็นนกโตครับผม
ค่ะ
ใช่นกโตอย่างกรงนี้ก็สตาร์ทที่500ครับ
ค่ะ ก็มีหลายไซส์หลายราคานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีช่วงอายุ8 เดือน10 เดือนปีกว่าอะไรเงี้ยครับเราจะแยกเอาไว้
forpus เขาให้ลูกกันทั้งปีไหมคะพี่แบม
ให้ทั้งปีนะครับ
ค่ะ
ใช่ ช่วงนี้ฝนตกครับอากาศเย็นหน่อย
ค่ะ
อย่างกรงนี้ครับเป็น rosella นะครับ
ค่ะ
เป็น crimson นะฮะเป็นตระกูล crimson แต่ตัวนี้พิเศษ ใช่ครับเป็น lubino ครับ orange lubino
ค่ะ
กรงนี้เป็นเพศผู้ครับ
อันนี้แยกไว้เป็นเพศผู้
แยกมาแล้วเพศผู้ทั้งหมดตรวจเพศแล้วครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบม
18,000ครับ
ค่ะเป็นเพศผู้นะค่ะโตพร้อมทำ
ใช่ครับ พร้อมทำแล้วครับพวกนี้ ครับผมอย่างกรงนี้ครับเป็น crimson เหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่เป็น lubino red ครับผม เขาจะเป็นแดงแก้มม่วงเลยฮะเป็น
ค่ะ
crimson
อันนี้ก็เช็คเพศแล้วเหมือนกัน
เช็คแล้วครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบมท่านนี้
18,000 ครับ
ค่ะ เป็นเพศผู้หรือเมียนะคะนี้
เมียครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือต้องถ้ามารับเป็นคู่ก็ต้องส้มหนึ่งแดงหนึ่ง
ค่ะ
อย่างตัวนี้ครับเป็น crimson ครับ orange
ค่ะ
นะครับตัวที่กรอบกรงสีครึ้มๆหน่อยครับ
ค่ะ
อันนั้นคือ orange นะครับ
ตัวข้างในนะ
ส่วนตัวซ้ายมือเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็น cinnamon เลยครับ
ค่ะ
เป็น crimson orange cinnamon ครับ อันนี้เป็นคู่แล้วฮะ อันนี้ลูกค้าฝากไว้เดี๋ยวมารับ
อันนี้คือลูกค้าซื้อไว้แล้ว
ลูกค้ารับแล้วใช่ครับ
แล้วจับคู่เลยใช่ไหมคะพี่แบม
ใช่ครับเราเจาะเพศแล้วจับคู่ให้ลูกค้าครับ
ค่ะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่พี่แบมประมาณเท่าไหร่
34,000ครับ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าจองไว้แล้วนะ
ใช่ครับจองไว้แล้วครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับเป็น rosella นะครับเป็น Eastern
ค่ะ
นะครับ Eastern อันนี้คือสี lutino ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นคู่แล้วครับคู่เมีย
อันนี้จับคู่ไว้แล้ว
เช็คเพศแล้วใช่
ค่ะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ12,000ครับถ้ารับเป็นคู่ก็ลดให้เหลือ22,000
ค่ะ ค่ะ ของพี่แบมก็จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ
ทุกจังหวัดครับไซส์นี้ส่งได้แล้ว
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับเป็นในไทยเรียกว่าเกล็ดมังกร
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดตามชื่อเขาก็เป็น Eastern นะครับ Eastern Rosella Lutino
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เราจับคู่ไว้แล้วครับเช็คเพศแล้วคู่เมีย
ค่ะ จำหน่ายคู่ละเท่าไหร่คะพี่แบม
lutino ครับ lutino ก็คู่ละ22,000
ค่ะ
ถ้าเดี่ยวก็12,000แดงมาก เขาสดมากครับสีนี่สด
ค่ะ
แดงสดเลย
เหลือกี่คู่คะพี่แบมค่ะ
พอยังพอมีอยู่ครับก็เหลืออยู่10
เอายังพอมีอยู่
กว่าคู่
ค่ะ
อย่างตัวนี้นะครับก็เป็น crimson ครับผม
ค่ะ
crimson blue มีติด pied ด้วยนะครับ ใช่ตัวที่ขนขาวๆครับก้นขาวๆเนี่ยติด
ค่ะ
pied มา
อันนี้เช็คเพศหรือยังคะพี่แบม
ตัวนี้เช็คแล้วครับเพศผู้
ค่ะคู่ทั้งหมดเลยเหรอ
คู่หมดเลยครับ3ตัว
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ13,000 บาทครับผม
ค่ะเป็นเพศผู้นะ
ใช่ครับ
เขาสามารถไปเข้าได้กับสีอะไรพี่แบม
จริงๆแล้วครับนกพวกนี้มันไม่ต้องข้ามนะครับเราข้ามสีชนสีได้เลยเพราะเรามีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
ใช่ครับ แต่บางคนก็ถ้ามี red split blue มาอย่างเงี้ยก็เข้าได้ครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยเป็น red crimson ใน crimson ก็ยังน้อยอยู่ครับก็ยังน้อยคือยังมีแบบจำนวนน้อยอยู่
ค่ะ
ส่วนมากที่เข้าแทนมาจะเป็น Eastern
ค่ะ crimson ก็คือจะตัวใหญ่กว่า
ใช่ครับ crimson ตัวใหญ่กว่า อย่างกรงเนี้ยครับก็เป็น crimson ครับแต่เป็น red crimson
ค่ะ
แก้มก็จะม่วงฮะตัวสีแดงสดมาก
ค่ะ
แดงแบบสวยสวยเลย
อันนี้พี่แบมเช็คเพศหรือยัง
เช็คได้ครับ
ค่ะ
ก็บางตัวก็เช็คแล้วบางตัวก็ยัง
ค่ะ
ทยอยเช็คครับเพราะนกมันเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้ผู้เมียเราจัดให้ได้ครับ
ราคาเท่าไหร่ ค่ะ ราคา
อย่างนี้ก็อยู่ red ก็อยู่ 11,000 ครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับ เป็นตระกูล Eastern ครับผมแต่เป็นสี
ค่ะ
normal นะครับ normal ของเขาเนี่ยมีทั้งหลังเหลืองและหลังเขียว
ค่ะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะพี่แบมข้างเนี้ย
ตัวละ 7,000 ครับผมถ้าคู่ 13,000
ค่ะ ถือว่าราคาถูกสุดเลยไหม7,000เนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างกรงนี้เป็น red ครับเป็น red Eastern นะครับ
ค่ะ อันนี้เช็คเพศหรือยังนะคะ
มีเช็คเคสบ้างครับบางตัว
ค่ะ
ก็ติด opaline นะครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ 7,000 ครับผม
ค่ะ